เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลกับช่วงเด็กยกน้ำรีวิว ผมจะเป็นแฟนสเปอร์ตลอดไป ปิดฉาก สิบเอ็ด ปี อำลาฮูโกยอริส หนึ่งในทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงในฤดูการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ย่อมมีชื่อของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่การมาของอังเก้ บอสเตโกคลู ก็เข้ามาพลิกโฉม ให้ไก่เดือยทองแห่งลอนดอน ตัวนี้มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม แม้จะมีช่วงเวลาที่อาจจะสะดุดไปบ้างก็ตาม เป็นเรื่องปกติในโลกของความเป็นจริง กับคำกล่าวที่ว่าเก่าไปใหม่มา กับการประกาศข่าวอำลาทีมของนักเตะที่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานถึง สิบเอ็ด ปี อย่างฮูโกยอริส อดีตนายทวารทีมชาติฝรั่งเศส ชุดแชมป์ฟุตบอลโลก ปี สองพันสิบแปด ที่รัสเซีย ตัดสินใจอำลาสโมสรไปค้าแข้งที่สโมสร ลอสแองเจลิส เอฟ ซี ทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกานั่นเอง นับตั้งแต่ที่ยอริสก้าวเข้าสู่ทัพไก่เดือยทองเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว จากสโมสรโอลิมปิกลียง เมื่อปี สองพันสิบสอง ด้วยค่าตัว สิบเอ็ด ล้านปอนด์ในวัย ยี่สิบห้า ปีในเวลานั้น ท่ามกลางความสนใจจากหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปในเวลานั้นมากมาย แต่ต้องยอมรับว่าการมาของยอริสในช่วงแรกไม่ได้สวยงามเสมอไป เขาต้องต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งกับแบดฟรีเดลและคาโร คูดิชินี จนในที่สุดเขาก็ได้รับตำแหน่งมือหนึ่งในช่วงปลายปี สองพันสิบสอง และเป็นฮูโกโยริสก็ไม่เคยที่ต้องกลับไปนั่งสำรองอีกเลย ด้วยฝีไม้ลายมือของเขาในการปิดรอยรั่วของทีม โดยเฉพาะในตำแหน่งผู้รักษาประตู เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงเวลาหนึ่ง เขากลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่ลงสนามครบ สามร้อย นัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และฮูโกยอริสเป็นหนึ่งในผู้เล่นเพียงสองคนที่ลงเล่นให้กับสโมสรเกิน สามร้อย นัด ร่วมกับแฮร์รี่เคน แม้ว่าในสโมสรเขาอาจจะไม่มี trophy มาประดับบารมีเท่าที่ควร แม้จะทำได้ใกล้เคียงที่สุด คือตำแหน่งรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในการพบกับลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบเก้า ทำให้การอำลาทีมของเขาจะทำให้เหลือนักเตะชุดรองแชมป์เพียงซอนฮึนมิน กัปตันทีมคนปัจจุบันเพียงคนเดียวเท่านั้นถึงเวลาที่ผมต้องบอกลาทุกคนแล้ว มันเป็นการจากลาในฐานะนักฟุตบอลเท่านั้น และมันไม่ใช่การจากลาในฐานะแฟนบอล เพราะผมจะเป็นแฟนบอลสเปอร์ไปตลอดชีวิต คำกล่าวของอดีตกัปตันทีม ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงเวลาหนึ่ง ที่ต้องยอมรับว่าการมาของกูเยโม วิคาริโอ คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้การอำลาในครั้งนี้เกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้มาใหม่ก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอดและกำลังจะก้าวขึ้นไปชิงมือหนึ่งของทีมชาติบ้านเกิดของตัวเอง อย่างทีมชาติอิตาลี ที่วิคาริโอจำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนัก เพื่อโอกาสในการไปเล่นยูโร สอง พันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมันในกลางปีนี้ แต่สำหรับอดีตนายทวารกัปตันทีมอย่างฮูโก ยอริส กับผลงานเก็บคลีนชีทไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นัด ทำให้เขารั้งอันดับที่ สิบสอง ของชาร์ตสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีก และเขายังเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูเพียง สิบเจ็ด คนที่เก็บคลีนชีทได้มากกว่า หนึ่งร้อย นัดในการเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นบทสรุปที่จบลงได้อย่างงดงามของนายทวารทีมชาติฝรั่งเศส ที่แม้ว่าเขาอาจจะไม่มีถ้วยแชมป์ให้จดจำมากนัก แต่เชื่อเถอะว่าเขาจะยังอยู่ในความทรงจำของแฟนๆไก่เดือยทอง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ตลอดไป โชคดีนะ ฮูโก้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ โดยเด็กยกน้ำลูกหนัง ผมจะเป็นแฟนบอลสเปอร์ตลอดไป ปิดฉาก สิบเอ็ด ปี อำลาฮูโก้ ยอริส ขอบคุณทุกการสนับสนุน ทุกการกดไลค์ การเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนช่องเด็กยกน้ำลูกหนังกันต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ